หารถเก๋งผ่อนถูกสักคันหนึ่งคันนี้คือคำตอบเลยครับ กับ NISSAN ALMERA 1.0E Sportech ปี 2018 คันนี้นะครับ บอกเลยว่าพิเศษสุดๆมากับเลขไมล์แค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้จะมีดียังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ สุวินทวงศ์46 ที่เดิมนะครับผมที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า 500 คันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่นะครับ รถกระบะ รถตู้ SUV PPV มีหมดเลยนะ วันนี้ขอนำเสนอกับคันนี้เลย ใครหารถเก๋งผ่อนถูกๆนะครับผมราคาสบายกระเป๋ามากนะครับ เป็นรถปี 18 ด้วย แล้วก็ได้กับเลขไมล์แค่ 70,000 โลด้วย คันนี้คุ้มสุดๆเลยนะ รถใช้งานน้อยนะครับผมแถมราคาถูกสุดกับ NISSAN ALMERA 1.0E Sportech ปี 2018 จดปี 2019 คันนี้นะครับ มากับบอดี้สีดำเดิมจากโรงงานสวยๆเลย คันนี้ใช้งานไปแค่ 70,000 กับอีก 300 กว่าโลเองนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวผมพาดูสีสันรอบคันนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับผมใครหาอยู่ไหมครับ กับผ่อนเบาๆ 4,000 กว่าบาทนะครับผม เส้นสายเหลี่ยมสันรอบคันของตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มใหญ่ๆให้เห็นเลยนะ นี่เลยนะครับพาชมตัวรถนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับผมใครหาอยู่ไหมคันนี้น่าสนใจอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเรื่องของดีไซน์ตัวรถกันหน่อยนะครับผมคันนี้จะเป็นตัวโฉมก่อนนะครับเป็นปี 2018.19 ด้านหน้าเขาจะได้มากับกระจังหน้าสีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมไฟหน้าทั้งสองฝั่งบอกเลยว่าไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองนะ ใสๆเลยนะครับผมไม่มีการแตกลายงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ part เดิมจากนิสสันนะครับผมนี่เลยบริเวณไฟหน้าสวยงามนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เช่นเดียวกันนี่เลยนะฮะเห็นไหม มีมาให้นะครับผมอ่ะมาดูด้านข้างกันหน่อย ดูด้านบนก่อนดีกว่านี่กับฝากระโปรงนะครับผมเหลี่ยมสันชัดเจนไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะครับผม สวยๆเงาๆฉ่ำๆใครหาอยู่ไหมนะครับผมอ่ะ โป่งซุ้มล้อกันชนหน้านี่เลยครับแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะ ล้อแม็กเขาจะเป็นล้อแม็กขอบ15เดิมนะครับผมสีเทารมดำนิดๆด้วยนะครับผมรัดมากับยาง Bridgestone Ecopia นะครับปี 2023 เลยพร้อมใช้งานด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับผมพาดูช่วงล่างนิดนึง นี่เลยนะครับผมสวยใสสะอาดแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ยังไม่ทำการสปาหนักๆเลยนะครับเพิ่งล้างน้ำไปเองนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะ อ่ะพาชมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้านะครับผมไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่บริเวณแก้มข้างซ้ายขวานะครับผมบานประตูแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นมีมาให้ครบทั้ง4บานนะครับผมอ่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึง ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม บริเวณกันชนหลังแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับอ่ะไฟท้ายไฟเบรกด้านหลังนะครับผมใสๆสวยๆเช่นเดียวกันนะครับไม่มีการขุ่นเหลืองแตกลายงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสองฝั่ง เป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับอ่ะ มีกล้องนี่เลยฮะติดเพิ่มมานะครับเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมีมาให้นะครับคันนี้ได้มากับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 3 จุดนะครับผมนี่เลย 1 2 3 คันนี้เป็นตัว e-Sportech นะเขาจะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะฮะลืมโชว์ให้ดูนี่เลยนะครับสเกิร์ตด้านหลังนะฮะสเกิร์ตด้านข้างนี่นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับนี่เลยนะครับผมสปอยเลอร์ ducktail ตูดเป็ดแบบนี้นะครับผมพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับอ่ะ สวยงามน่าใช้อีกหนึ่งคันนะราคาเบาๆเองครับ ซื้อสดก็ได้นะ 239,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือจะออกรถ แต่ไฟแนนซ์ก็ได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มๆเลยคันนี้ บริเวณหลังคานะครับผมไม่มีการ รอยกิ่งไม้หรือรอยอะไรตกใส่เลยนะครับคราบขี้นกอะไรเอ่ยไม่มีเลยนะครับผมคันนี้น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะไมล์แค่ 70,000 นี่เลยผมโชว์ให้ดูนะฮะ ไมล์ 70,300 กว่าโลนะครับ306 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรถปี 2018 ใช้ไป 70,000 โลนะฮะ อ่ะมาดูกันที่โครงสร้างกันหน่อยนะครับผม เอามาดูโครงสร้างนะครับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม โครงสร้างตัวรถนะครับนี่เลยจุดสปอตเม็ดอาร์ค สวยๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับแบนๆเรียงตัวกันสวยงามนะครับไม่มีการ ยับยุยี่ไม่มีการผ่านการงัดแงะ ดัดใดๆมาทั้งสิ้นนะครับสภาพสีเดิมนะครับลูบไปเนี่ยสีเรียบเนียนเลยนะครับไม่เป็นแบบผิวเปลือกส้มเลยนะครับผมคันนี้สภาพเดิมๆแน่นอนนะครับ สวยคมชัดเจนนะครับการันตีรถทุกคันในบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อรอไมล์จมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะครับอ่ะดูบริเวณน็อตบานประตูนี่เลยนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่บอกเลยว่าน็อตเดิมนะครับไม่เคยผ่านการขันการไขใดๆเลยนะครับรถใช้งานไปแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะครับผม ให้ดูเนี่ยฮะน็อตที่บานประตูนะครับหัวคมๆแบบนี้เลยนะ ไม่เคยโดนการขันไขใดๆนะครับผมบริเวณเสาบีเช่นเดียวกันนี่เลยนะฮะหัวน็อต สวยๆแบบนี้นะฮะสีเดิมสนิทนะครับอ่ะเรามาดูมีแผ่นกันรอยมาให้ด้วยนะครับผมตรงรุ่นเขียน Almera นะฮะภายในเดี๋ยวพาไปดูกันอีกรอบแล้วเราดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ ด้านหลังครับฝั่งซ้ายประตูด้านหลังแงะออกมา นี่เลยปุ๊บ สีเดิมสนิทนี่เลยฮะจุดสปอตเม็ดอาร์ค สวยกลมแบนชัดเจนนะครับผมเรียงตัวกันสวยงามไม่ยับยุยี่นะครับไม่มีการดัด การงัด แงะอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผมลูบไปผิวสัมผัสเนียนเลยนะฮะ นี่ฮะความเดิมของเขานะครับผมอ่ะ การันตีนะฮะโครงสร้าง 5 ดาวรถทุกคันที่เรามา นำมาขายนะครับผมแต่ว่ามีตรวจรถให้อีกนะครับมากกว่า 274 จุดจากบริษัทที่ได้มาตรฐานนะครับบริษัทจากเยอรมนีเลยนะครับผม ลูกค้าจองเข้ามาเดี๋ยวเราตรวจรถให้เลยนะครับพร้อมกับมีใบ cer ใบการันตีให้นะครับว่ารถของเรานั้นเกรด A 5 ดาวแน่นอนนะครับผมอ่ะ ฝั่งขวาครับโครงสร้าง นี่เลยนะครับผมจุดสปอตเม็ดอาร์ค ประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับผมสวยๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับผิวเนียนสีเดิมแน่นอนการันตีเลยนะฮะ ใครหารถเก๋งผ่อนง่ายๆผ่อนสบายๆขับง่ายๆไม่ต้องใช้แบบ ออปชั่นอะไรเยอะนะเป็นรถที่แบบ แค่ใช้ขี่ไปสับ ขี่ไปอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ขี่เติมน้ำมันขี่เติมน้ำมัน service นี่เลยนะครับผมเนี่ย ฝั่งประตูคนขับนี่เลยครับสวยกลมชัดเจนแบบนี้ ผ่อนเบาๆครับ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคันนี้ราคาดีด้วยนะใครจะซื้อเงินสด 20,000 เอ้ย 239,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บยางสักครู่โอเค มาดูด้านในกันนะครับภายในเขาจะตกแต่งสีดำล้วนนะครับผมเริ่มกันที่บานประตูนะจะเป็นแบบวัสดุ hard หมดเลยนะครับผมสีดำสนิทนะครับผม ภายในนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับนะครับ central lock มีมาให้เปิดปรับปิดกระจกมองข้างจากตรงบริเวณนี้นะครับผมมีระบบ auto start auto stop มาให้ด้วยนะ รถปี 2018 นะครับมาดูด้านในกัน พามาดูด้านในให้ดูกุญแจเขาก่อนกุญแจจะเป็นกุญแจดอกไขแบบนี้นะครับผม กดปลดล็อกอะไรได้ต่างๆนานานะฮะ พวงมาลัยแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีปุ่ม multifunction อะไรมากมายนะครับแต่ก็ใช้งานได้มีแอร์แบ็กมาให้นะแต่เติมมีมาให้ไฟหน้าปรับก้านปรับตรงนี้นะครับผม ที่ปรับน้ำฝนก็มีตรงนี้นะครับผมหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบจอเข็มนะครับผม เป็น2จอ2ฝั่งแบบนี้นะครับด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบนะครับด้านขวาจะเป็นความเร็วนะฮะ บริเวณคอนโซลตรงกลางก็จะมาช่องแอร์นะครับพร้อมวิทยุแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะครับแล้วก็มีช่องวางแก้วมาให้2ตำแหน่งด้านล่างนะครับเกียร์ออโต้เบรกมือแบบ manual นะครับมี power outlet มาให้1จุดตรงนี้นะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำขวดน้ำได้อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับผมเพดานสวยใสเลยทีเดียวนะครับผมมีรอยหยับมีรอยเจิมมานิดนึงนะฮะ กระจกไม่ใช่ครับม่านบังแดดนะครับผมมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผมบริเวณของคนขับส่วนผู้โดยสารด้านหน้ายังไม่มีมาให้นะ มีไฟ2แผนที่ให้นะครับนี่เลยแสงสี warm นะครับผม คอนโซลภายในสะอาดสะอ้านนะครับผมคันนี้ใช้งานไปแค่ 70,300 โลเท่านั้นนะครับผมดูที่ตัวเบาะกัน คันนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะครับผมเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้ด้วยเป็นตัว e Sportech นะฮะนี่เลยแน่นๆตึงๆไม่ปิดไม่ฉีกไม่ขาดเลยใดเลยนะคันนี้ เนี่ยสันเบาะ ยังสูงยังชัดเจนอยู่เลยนะครับผมไม่ได้ยุบอะไรมากมายนะคันนี้เบาะผ้า แน่นๆตึงๆไม่ปิดไม่ฉีกไม่ขาดเลยอ่ะมาดูด้านหลังกัน ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่เลย เบาะผ้าแน่นตึงไม่ปิดไม่ฉีกไม่ขาดเช่นเดียวกันนะครับหัวหมอน2ใบบริเวณตรงกลางมีที่พักแขนให้นะครับพร้อมกับที่วางแก้วให้2ตำแหน่งด้วยนะครับผม อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะเบาะผ้าแน่นตึงเลยเบาะหลังสวยมากเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะดูดิ ดำดำแดงๆนะ เบาะเป็นผ้าก็ดำนะครับด้ายก็แดงแดงสดเลยนะฮะ พื้นภายในสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณ ฝากระโปรงด้านหลังกันบ้างนะครับผม เปิดกันหน่อย เปิดจากตรงนี้นะครับบริเวณเท้าคนขับนะครับผมแงะขึ้นมาทีหนึ่ง ฝาเขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ฝาท้ายครับ NISSAN ALMERA ถือว่าเป็นอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่ว่า ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับผมนี่เลยกับพื้นที่เก็บของใหญ่ๆแบบนี้นะวางกระเป๋าเดินทางได้1 ถึง 2 2 3 ใบได้นะครับผมแล้วแต่ขนาดเลยนะผมว่าวางไปได้หลายใบนะครับผมแล้วเก็บของได้เยอะมีถาดตรงรุ่นมาให้นี่เลยถาดรองของนะครับผมด้านล่างนะครับอุปกรณ์ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆอยู่ครบนะฮะโครงสร้างเดิมแน่นอนการันตีนะครับพาดูนี่เลย สวยเดิมแบบนี้นะครับผมใครหาอยู่ไหม นะฮะ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับเซ็นเซอร์หลัง3จุดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมีมาให้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับ ก่อนจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับผมคันนี้บอกเลยว่า ทีเดียวติดนะเหยียบเบรก มีกุญแจ นี่เลยนะครับผมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนให้ดูเลขไมล์นิดนึงนี่ฮะ 73,347 โลนะครับผมคันนี้ มาดูห้องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ 1.0 ลิตร1ค่ะ นี่เลย นะครับผมสวยๆแห้งๆใช้งานไปแค่ 70,000 กว่าโลนะครับผมไม่มีการรั่วไหลเยอะของของเหลวใดๆนะบริเวณ น็อตซอกนอกในนี่แค่หัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับผมไม่ผ่านการขันการไขใดๆนะบริเวณน็อตคานต่างๆนะครับผมเบ้าหัวโช้คนะครับซีลต่างๆอยู่สภาพเดิมสนิทเลยเนี่ยน็อตคานเห็นไหมคานหน้า สวยเดิมนะครับไม่ผ่านการขันการไขใดๆนะครับผมนี่เลย หัวน็อตนะครับผมอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะคันนี้ สวยงามน่าใช้นะใครหาอยู่ไหมผ่อนเบาๆ 4,000 กว่าบาทเองนะครับผมราคาดีๆนะครับ 239,000 บาทเท่านั้น ครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กๆไว้ใช้งานสักคันนะครับที่แบบราคาดีๆผ่อนสบายๆนะครับผมไม่ได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับไม่ได้เปลืองน้ำมันแล้วก็ service ง่ายไม่แพงนะครับผมคันนี้แนะนำเลยกับ NISSAN ALMERA 1.0 E Sportech ปี 2018 จดปี 2019 คันนี้มากับเลขไมล์แค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมราคาดีเลยครับ 239,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเองนะครับผมใครหาอยู่ไหมสีดำสวยเลยนะครับสนใจคันนี้นะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลย 092-252-7540 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับเช้าสายบ่ายดึกทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม ไปตอบให้เองนะครับให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ